สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เลิกงานมาแล้ว อยากกินบักส้มค่ะ สิตำบักเมล่อน เมล่อนน้อยจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ สิตำบักเมล่อนน้อย ผู้ใดอยู่สวนเมล่อนนะคะ อย่าเอาถิ่มเด้อพี่น้อง ตำก็แซ่บ นึ่งใส่ปลา ลวกกินกับป่นแซ่บจ้ะพี่น้อง มา เฮามาฝานกันจ้ะ อันดับแรกก็ฝานเปลือกก่อนจ้ะพี่น้อง ฝานเปลือกก่อนจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ไปตำพี่น้องบัดนี้ พริกสี่หน่วยพอจ้ะ มันสิเผ็ดแฮง กระเทียมบ่ใส่ เพราะว่าบ่มัก ใส่น้ำปลาแดก แช่บักขามไว้พี่น้อง มื้อนี้บ่ใส่บักนาว สิใส่น้ำบักขามจ้ะ คิดอยาก หยวดจักหน่อย ให้บักขามมันแตก ใส่น้ำปลาแดกแม่อีพิมพ์ลงไปจักหน่อย โอ้ คัก ใส่บักเขือเทศลงไปพี่น้อง ใส่บักแตงลงไป เอาทัพพีไว้เนี่ย ใส่ได้ก็ได้ น้ำปลาจักหน่อย โอเค มันเข้ากันพี่น้อง โอ้ย โอ้ ก้อนแตกนะ ใจ โอ้ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ชิมเบิ่งก่อน โอ้ เสียงครกดังดีขนาด เสร็จแล้วจ้า ไปกินบัดนี้ ซดบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาด บักชองจองแซ มันจัง ชองจองแช่ พี่น้อง ภาษาเกาหลี กวางตุ้ง กวางตุ้งหยัง กวางตุ้งฮ่องเต้ปะ แซ่บ มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย อันยอง